วันนี้ถ้าพวกเราหันกลับมามองประเทศไทย ทุกอย่างสับสนอลหม่านมาก ไม่ว่าจะวงการศาสนา วันนี้ พระสึกกันเละเทะไปหมด มีปาราชิกมีการ อะไรสารพัดเกี่ยวกับสีกา นี่ขนาดวงการศาสนานะครับ ยังมั่วเละตุ้มเป๊ะได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นวงการนักการเมืองวงการข้าราชการล่ะเป็นอย่างไร ยังไม่รวมไปถึง ความเชื่อมั่นที่นักท่องเที่ยวสูญหายไป จากการมีแก๊งสแกมเมอร์มีคอลเซ็นเตอร์มีอุ้มเรียกค่าไถ่อะไร ปัญหายาเสพติดอะไรต่างๆ พวกเรากลับมาถามตัวเองครับ แล้วถ้าคุณเป็นนักลงทุน คุณควรที่จะเลือกไปลงทุนในประเทศไหน ใช้เหตุและผลใช้ข้อมูลใช้การวิเคราะห์ ผมเชื่อครับร้อยทั้งร้อยเขาต้องเลือกประเทศที่มีโอกาส วันนี้ประเทศไทย เรา หมดเวลาแล้วครับ ไม่มีบุญเก่าให้เรากินละ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่หน้าบริเวณคอกไก่นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สำหรับภารกิจวันนี้ที่โคกหนองนานะครับ มาที่โคกหนองนาก็ทำการให้อาหารลูกปลานิลลูกปลาทับทิมที่ได้อนุบาลไว้ในกระชังนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ลงไป ให้อาหารปลานิลที่ขุนไว้ในกระชังมีทั้งหมด6กระชังนะครับ วันนี้เห็นบรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็เลยถือโอกาส ดูต้นไม้นะครับดูต้นกล้วย ที่ได้ปลูกไว้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วสังเกตเห็นว่ามันจะมี กอต้นตะไคร้นะครับ บางกอมันจะอยู่ใกล้ชิดกับต้นกล้วยมาก ทำให้ต้นกล้วยถูกบดบังแสงแดด ก็เลยทำการขุดเอาต้นตะไคร้นะครับ ลงไปปลูกตามแนวขอบบ่อ ที่ผมเลี้ยงปลาในกระชังนั่นแหละครับ ก็ค่อยๆ ปลูกไปนะครับ ขายได้ไม่ขายได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆก็ไว้คุมหญ้า ไว้กัน ขอบบ่อทรุดนะครับ ป้องกันดินสไลด์ได้ดีนะครับ รู้สึกว่าต้นตะไคร้จะค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ดีที่นี่นะครับ ทั้งๆที่ผมไม่ได้ดูแลรักษาอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเป็นระยะระยะนะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนทำเกษตร วิถีชีวิตของคนทำโคกหนองนา อะไรที่เราคิดว่ามันสามารถที่จะปลูกได้อะไรสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ ก็ทำไปครับ บางครั้งเราอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่เป็นตัวเงิน แต่อย่างน้อยๆเรามีวัตถุดิบ ก็ยังดีกว่าที่เราไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าสถานการณ์ของประเทศไทยในอนาคตในเรื่องเศรษฐกิจมันจะเป็นอย่างไร และทิศทางของประเทศไทยที่ควรที่จะวางแผนที่จะรับมือกับโลกอนาคต เพื่อที่จะให้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะกลับมาแข่งขันกับประเทศต่างๆได้ อยากให้ผมช่วยวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชน หลายๆคนที่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารของการวิเคราะห์เรื่องของเศรษฐกิจสังคมและการเมืองระหว่างประเทศ ก็คงจะเข้าใจดีนะครับว่าวันนี้ประเทศไทย นับวันความสามารถในการแข่งขันกับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนด้วยกันแล้ว เราค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการแข่งขันที่น้อยมากนะครับ ต่างประเทศเขาไปได้เร็วกว่า และเขาก็มองข้ามประเทศไทยไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีพี่น้องประชาชนคนไทย บางส่วนยังเข้าข้างตัวเอง บางส่วนยังไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลอย่างแท้จริง ก็อาจจะหลงละเลง คิดว่าประเทศไทยนั้นวันนี้ยังเจริญรุดหน้ากว่าประเทศต่างๆ ซึ่งณปัจจุบันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ ผมจะเอาข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์ท่านผู้ชมฟัง เผื่อท่านผู้ชมจะได้เอามาเป็นข้อมูลในการวางแผนชีวิตของพวกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยเอง เราต้องกลับมามองตัวเองอย่างมากนะครับ วันนี้ประเทศไทยเองถ้ามองในเรื่องของการแข่งขัน ยังมองไม่ออกเลยครับว่าเราจะแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านยกตัวอย่างเช่น เวียดนาม มาเล ฟิลิปปินส์หรือว่าอินโดนีเซียอย่างไร ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ วันนี้ถ้าเรามองในเรื่องของ ลูกค้าหรือจำนวนประชากร ประเทศไทยก็มีจำนวนประชากรลดลง และก็อยู่ในประเทศที่ค่อนข้างมีผู้สูงอายุมาก การที่ประเทศไทยมีจำนวนประชากรน้อยลง แต่ในขณะเดียวกันกลับมีผู้สูงอายุมากขึ้น มันเท่ากับว่าวันนี้ประเทศไทยเองกลับอยู่ในภาวะที่ต้องอุ้มหรือเป็นภาระให้กับลูกหลาน วันนี้คนทำงานวัยทำงานก็มีน้อย แต่ในขณะเดียวกัน รายได้ที่ได้มา จะต้องมาเลี้ยงดู พ่อแม่มาเลี้ยงดู วัยผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นวันนี้ ประเทศไทยแทบจะไม่มีอำนาจในการแข่งขันในทางด้านของเศรษฐกิจเลย เรื่องของอุตสาหกรรมวันนี้เราแทบจะ ถูกมองข้าม ประเทศไทยแทบจะไม่ได้รับความสนใจจากบริษัทยักษ์ใหญ่จากทั่วโลก พวกเราจะเห็นว่าวันนี้ บริษัทยักษ์ใหญ่จากทั่วโลก โดยส่วนใหญ่ ไปเวียดนาม ทำไมถึงไปที่ประเทศเวียดนาม ทำไมไปประเทศอินโดนีเซีย เมื่อเรามองทาง ภูมิรัฐศาสตร์ หรือเราดูเรื่องของประชากรศาสตร์ มันก็มีความจำเป็นที่เขาต้องไปตั้งอยู่ในประเทศเวียดนาม เหตุผลมันมีอะไรครับ อย่าลืมว่าประเทศเวียดนามวันนี้ ภูมิประเทศติดกับประเทศจีน ซึ่งประเทศจีน ประชากร มีมากเป็นพันล้านคน เป็นตลาดที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้น บริษัทต่างๆจากทั่วโลกที่เป็นผู้ผลิต ก็ต้องการที่จะเข้าไปตั้ง โรงงานในเวียดนาม เพราะได้เปรียบในเรื่องของการขนส่ง และอาศัยว่ามีพรมแดนใกล้ชิดติดกัน ก็จะยิ่งได้เปรียบเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และถ้าบวกกับ จำนวนของวัยแรงงานหรือจำนวนของประชากร ซึ่งประเทศเวียดนาม มีอัตราการเติบโตของประชากร สูงขึ้น ไม่ได้ลดลงเหมือนกับประเทศไทย เพราะฉะนั้น ดูจากข้อได้เปรียบต่างๆมันทำให้เป็นประเทศที่ดึงดูดนักลงทุนเข้าไปยังเวียดนามมาก แล้วถ้าไปเปรียบเทียบกับอินโดนีเซีย อินโดนีเซียได้เปรียบ ประเทศไทยตรงที่จำนวนประชากรที่มีจำนวนมากเป็นตลาดที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นอำนาจการต่อรองของอินโดจะมีมากกว่าไทย และถ้ากลับมามอง จะเป็นฟิลิปปินส์จะเป็นมาเลเซีย ทำไมต่างชาติบางส่วน ยังไปลงทุน พัฒนา ลงทุนในเรื่องของอุตสาหกรรม เพราะไม่ว่าจะเป็นมาเล หรือฟิลิปปินส์ ก็จะมีความได้เปรียบประเทศไทยในเรื่องของการสื่อสารหรือภาษา เพราะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ และในขณะเดียวกัน เรื่องของ ความมีเสถียรภาพทางการเมือง ประเทศต่างๆเหล่านั้น ค่อนข้างน้อยในการที่จะมีการประท้วง มีการเรียกร้อง ให้เกิดการลาออกยุบสภาอะไรต่างๆนักลงทุนจากต่างชาติ ก็จะมองข้อได้เปรียบ มันเลยทำให้วันนี้ประเทศไทยแทบจะถูกทอดทิ้งและไม่ถูกหันหลังกลับมามองเลย วันนี้สิ่งที่ผมวิเคราะห์มาผมอยากให้พวกเราได้ตื่นสักทีครับ ตื่นจากภวังค์ตื่นจากความฝันเดิมๆ ความยิ่งใหญ่ในอดีตมันไม่สามารถที่จะส่งผล มาถึงวันนี้และอนาคตได้ เพราะอะไรครับ วันเวลาที่ผ่านมา ประเทศไทยเจริญรุดหน้ามามาก แต่ประเทศไทย ก็หลงระเริงอยู่กับการ หาเงินโดยที่ไม่ได้มองว่า อนาคต โลกจะไปในทิศทางไหน จะเตรียมบุคลากรอย่างไร จะส่งเสริมด้านการศึกษาให้เด็กให้เยาวชนอย่างไร จะสร้างการเมือง ที่เป็นการยอมรับจากคนทุกคนได้อย่างไร จะทำอย่างไรให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ จะทำอย่างไรให้ประเทศชาติ ได้รับการยอมรับจากต่างชาติว่าเป็นประเทศที่ มีกฎเกณฑ์มีระเบียบมีแนวทางปฏิบัติ ที่ได้รับการยอมรับจากนานาอารยประเทศ วันนี้ถ้าพวกเราหันกลับมามองประเทศไทย ทุกอย่างสับสนอลหม่านมาก ไม่ว่าจะวงการศาสนา วันนี้ พระสึกกันเละเทะไปหมด มีปาราชิกมีการ อะไรสารพัดเกี่ยวกับสีกา นี่ขนาดวงการศาสนานะครับ ยังมั่วเละตุ้มเป๊ะได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นวงการนักการเมืองวงการข้าราชการล่ะเป็นอย่างไร ยังไม่รวมไปถึง ความเชื่อมั่นที่นักท่องเที่ยวสูญหายไป จากการมีแก๊งสแกมเมอร์มีคอลเซ็นเตอร์มีอุ้มเรียกค่าไถ่อะไร ปัญหายาเสพติดอะไรต่างๆ พวกเรากลับมาถามตัวเองครับ แล้วถ้าคุณเป็นนักลงทุน คุณควรที่จะเลือกไปลงทุนในประเทศไหน ใช้เหตุและผลใช้ข้อมูลใช้การวิเคราะห์ ผมเชื่อครับร้อยทั้งร้อยเขาต้องเลือกประเทศที่มีโอกาส วันนี้ประเทศไทย เรา หมดเวลาแล้วครับ ไม่มีบุญเก่าให้เรากินละ แต่สิ่งที่วันนี้พวกเราควรที่จะมองควรที่จะเตรียมคืออะไรครับ ผมคิดว่าวันนี้ ประเทศไทย ต้องกลับมามองในจุดแข็งที่ตัวเองมี จุดแข็งประเทศไทยมีอะไรบ้าง หนึ่งเรื่องการเกษตร อู่ข้าวอู่น้ำ ยังไงในโลกนี้คนยังต้องกินอาหาร วันนี้ถึงเวลาที่จะต้องกลับไปพัฒนาระบบการเกษตร ระบบแหล่งน้ำระบบชลประทาน การเข้าถึงแหล่งน้ำต้องเสมอภาคต้องยุติธรรม วันนี้ ประเทศไทย ระบบชลประทาน ยังไม่ได้เข้าถึง ท้องไร่ท้องนาของพี่น้องประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าไม่ใช่ ญาติโกโหติกาไม่ได้รู้จักคนที่ เป็นผู้นำชุมชนหรือมีเส้นสาย ระบบชลประทานแทบจะไม่เข้าไปถึง วันนี้เราต้องลดการ วันนี้ประเทศไทยควรที่จะกลับไปมอง ปัญหาของพี่น้องประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำและจะทำอย่างไร ที่จะให้เกิดการพัฒนาเชิงประจักษ์ ว่า ภาคการผลิต สินค้าเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรและอาหาร จะทำให้ไทยสามารถพัฒนาสินค้า ที่จะตอบโจทย์โลกอนาคต มากกว่าที่จะผลิตไปวันๆ ผลิตข้าววันนี้เพื่อส่งออกเพื่อส่งขาย แต่ทำไมเราถึงไม่มองไปถึง นวัตกรรมการผลิต ที่เป็นการผลิตเพื่อโลกอนาคต ผมว่าวันนี้ถ้าประเทศไทย กลับเอาเงินกลับเอา ทรัพยากร มาคิดอย่างคนที่มีหัวก้าวหน้า ประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะกลับมาแต่วันนี้ถ้าการแก้ปัญหายังเป็นการแก้ปัญหาแบบลูบหน้าปะจมูก มันก็คงไม่ต่างจากสิ่งเดิมๆที่ผ่านมา เวลาภัยแล้งเวลาน้ำท่วมมาก็จ่ายเงินชดเชยก็จบ ประกันราคาข้าว มันไม่ใช่การสร้างความยั่งยืนให้กับสินค้าเกษตรของไทยเลย มันเป็นเพียงแค่มาทำให้ความรู้สึกทางใจของพี่น้องเกษตรกรสบายใจขึ้นเท่านั้นเอง แล้วประเทศไทยจะไปแข่งขันกับชาวโลกได้อย่างไร แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราต้องมองนั่นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว วันนี้ประเทศไทยได้เปรียบเรื่องของสถานที่ภูมิประเทศ แต่เราจะทำอย่างไรให้การโปรโมทการท่องเที่ยวนั้น เข้าถึงไปยังประเทศต่างๆและในขณะเดียวกัน เราจะทำอย่างไร เรื่องความปลอดภัยเรื่องความยุติธรรมเรื่องราคาที่ มิตรภาพ วันนี้ยังมีหลายๆเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยว เลิกที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวภายในประเทศไทย เราจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยที่เขาอยากที่จะมามาก ไม่ใช่ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามา แต่คนที่มีกิจการเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยว กลับไปสูบเงินจากนักท่องเที่ยว แล้วนักท่องเที่ยวที่ไหนจะอยากมาเที่ยวประเทศไทย ความปลอดภัยต่างๆมีหรือไม่ วันนี้นะครับ ผมคิดว่าประเทศไทย เราอย่ามองไปถึงเรื่องของการที่จะสู้คู่แข่งหรือการที่จะแข่งขันในเชิงอุตสาหกรรมเลยครับ ขนาดสิ่งที่เราได้เปรียบสิ่งที่เราดูแล้วเรามีต้นทุนที่มากกว่าหลายๆประเทศ เรายังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ดีได้เลยครับ วันนี้ถ้าเรากลับไปมองแต่ละจุด มันมีช่องโหว่ มันมีจุดอ่อนเยอะมาก การที่จะทำให้สิ่งต่างๆมันดีขึ้น จนสามารถที่จะทำให้ลูกค้าจากต่างชาติเขายอมรับเรา มันต้องใช้ฝีมือนะครับ มันต้องใช้คนที่มีความรู้ คนที่คิดว่าจะทำงานพวกนี้มันต้องมีกึ๋น แต่วันนี้ประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะใช้คนไม่ตรงกับงาน แล้วคนที่มาทำงานเอง ก็ต้องยอมรับว่ายังมือไม่ถึง แล้วถ้าวกกลับมายังพี่น้องประชาชนล่ะครับ ก็ได้แต่ฝากให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชน วันนี้ถ้าเราวิเคราะห์ทุกองคาพยพของประเทศ ใครล่ะจะเป็นคนหาเงินให้พวกเรา ใครล่ะจะเป็นคนที่ทำให้ประเทศชาติได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ ค่อนข้างว้าเหววันนี้ถึงเวลาที่พี่น้องประชาชน ต้องกลับมามองตัวเอง ต้องกลับมาสร้างด้วยตัวเอง ในเมื่อเราอาศัยคนอื่นไม่ได้ สองมือสองเท้าหนึ่งมันสมองของเรานั่นแหละครับ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นอยู่รอด ผมให้กำลังใจสำหรับทุกๆคนนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้เอากลับไปวิเคราะห์ ได้เอากลับไปวางแผนชีวิตนะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ